อย่างข้อ2อ่ะ มันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนี่ครูแต่บทนี้มันเป็นบทของพิทาโกรัสเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมมุมฉากนี่ครู แล้วจะยังไงล่ะอย่างข้อ1เขาไม่ได้ให้รูปมาแต่ถ้าเราเขียนรูปปุ๊บมันก็คือรูปมาตรฐานของบทนี้ แต่พอเป็นข้อ2เนี่ย สิ่งที่เขาให้คือสี่เหลี่ยมด้านขนานแต่สิ่งที่เขาถามหาเส้นทแยงมุม ถ้าเขาถามหาเส้นทแยงมุมเราก็วาดเส้นทแยงมุมซะ ถูกปะ ถามก่อนเส้นทแยงมุมมีกี่เส้น2เส้น เส้นทแยงมุมก็คือจากมุม1ขีดไปยังมุมตรงข้าม ก็จะมีสีชมพูอันหนึ่ง กับอีกอันหนึ่งก็คือ สีน้ำเงิน ดูด้วยตาก็รู้2เส้นไม่เท่ากัน นะก็แสดงว่าเราต้องหา2ครั้ง อ่ะทีนี้ครูเริ่มต้นจากสีชมพูก่อนนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมมุมฉากถูกปะ ไอ้สีชมพูนี้คืออันที่เราอยากจะได้นะ แต่ยังไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้ายังไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากเราลากเส้นเพิ่มให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากซะ แล้วเส้นแนวตั้งเนี่ยเห็นชัดๆเลยโจทย์กำหนดมาให้แล้วว่าเส้นแนวตั้งมันยาว8เซน อ่ะ ฉะนั้นไอเนี่ยใช้ได้เลยด้านเนี้ย แต่เส้นแนวนอน จากด้านหน้าสุดจุดนี้มายังมุมฉากนี้ เส้นนี้ทั้งเส้นยาวกี่เซน ก็ต้องเอา2อันนี้บวกกันถูกปะ เพราะจากด้านเนี้ยด้านนี้คือด้านของสี่เหลี่ยมด้านขนาน แค่เนี้ยมัน 10.5 แต่เราอยากได้ถึงเส้นนี้อีกนี้อีก 4.5 ก็รวมกันก็กลายเป็น15 เซน เราก็ได้สามเหลี่ยมมุมฉากแหละ สมมติให้ด้านนี้เป็น A อันหนึ่งเราก็ เริ่มต้นด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก่อน มันคือ A ไอ้กำหนดเองก็เป็น A กำลังสอง แล้วก็ด้านประกอบมุมฉาก กำลังสองบวกกัน8กำลังสองคือ8คูณ8 15กำลังสองคือ15คูณ15แล้วตรงนี้ก็บวกกันไป ใครยังไม่ถนัดถ้าใครยังไม่ถนัดไอ้ตรงเนี้ยต้องไปนึกเอาแล้วแหละ แต่ใครครั้งสัปดาห์ที่แล้วทำบ่อยๆเนี่ยตัวเลขเนี่ยอาจจะจำได้แล้ว ใช้แบบเมื่อกี้ตัวเลขนี้ก็ถามไปแหละ10 10เป็น100 20 20เป็น400 289อยู่ละแวกนี้ จะว่าเป็นพวกหลัก10ทีนี้จะเป็น10เท่าไหร่ให้ดูที่หลักหน่วย เลขที่คูณแล้วลงท้ายด้วย9 3 3 9 7 7 49นี่ ฉะนั้นตัวที่จะลองคือ13คูณ13หรือไม่ก็17คูณ17แล้วครูก็ถามไงบอกว่าเอ้ย289มันใกล้ใครมากกว่ากันใกล้100หรือใกล้400ถ้าใกล้400ใกล้400มากกว่าให้ลองตัวนี้ อ่ะฉะนั้นเราก็ไปลองแล้ว13คูณ13ไม่ใช่17คูณ17ได้ตัวนี้จริงๆ แต่ถ้าเป็นอีกบทหนึ่งอ่ะ มันใช้ลบ17คูณลบ17ด้วยได้แต่อันนี้เป็น ความยาวก็ใช้แต่ตัวเลขที่เป็นบวก นะครับ17อ้าวนี่คือด้านเส้นทแยงมุมเส้นที่1นะ เส้นทแยงมุมเส้นที่2 เมื่อกี้เขียนให้แล้วว่าก็คือเส้นนี้ ปัญหาคือเราจะต้องใช้สามเหลี่ยมมุมฉากไง ถ้าเป็นอันนี้ เนี่ยได้สามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว ถามก่อนเส้นนี้ยาวเท่าไหร่8นี่มันเส้นเดียวกันเลยอันนี้ด้านนี้8ปัญหาคือ ไอ้ด้านเนี้ยเท่าไหร่ เส้นนี้ยาวเท่าไหร่ 10.5 นะโอเคนะแต่เราอยากได้แค่นี้ถูกไหม เราอยากได้แค่นี้นะไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่มัน ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเท่าไหร่ 4.5 โอเคแล้วนะตรงเนี้ยก็คือ 4.5 แต่ไอ้ตรงนี้ไม่เอาก็หักไป 4.5 ก็คืออันเนี้ย 10.5 แต่ตรงเนี้ยเขาไม่เอา นี่ 4.5 อันนี้ 4.5 ถ้าเอามาลบกันก็เหลือ 6แล้วด้านนี้ก็ให้เป็น b โอ้ยตัวเลขอันนี้ง่ายเลย นี่มุมฉากแน่ๆแล้วล่ะเอา b ด้านตรงข้ามมุมฉากมาก่อน แล้วก็ด้านประกอบมุมฉากกำลังสองแล้วอยู่ด้วยกัน ตัวเลขนี้ง่าย8 8 64 6 6 36อันนี้ก็กลายเป็น100เนี่ยพอถึงบรรทัดเนี้ย พอถึงบรรทัดนี้ต้องมานั่งนึกแล้วเอ้ยอ๋อไอ้นี่ง่ายไงอย่างที่บอก100มันก็คือ10คูณ10หรือลบ10คูณลบ10ก็ได้แต่เป็นความยาวต้องใช้จำนวนบวก ก็ได้คำตอบแล้ว b เท่ากับ10ฉะนั้นเส้นทแยงมุมเส้นที่1 17อีกเส้นหนึ่งยาว10เส้นทแยงมุม เส้นยาวเนี่ย เท่ากับ17เซน เส้นทแยงมุมเส้นสั้น เท่ากับ10เซน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอรูปเรขาคณิตอะไรก็ตามในบทนี้นะ ต้องหาความยาวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยพยายามให้เกิดสามเหลี่ยมมุมฉากมา เราก็ใช้พิทาโกรัสเอา เนาะ